หลังจากที่พระเอกนำเปลวเพลิงวิเศษของเขาทั้งสองรูปแบบทำการหลอมรวมกันขึ้นมาจนกลายเป็นดอกบัวเพลิงพุทธพิโรธดอกบัวเพลิงสีเขียวมรกตแข็งแกร่งขึ้นมามากกว่าแต่ก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นหานเฟิงที่ได้เห็นเปลวเพลิงของพระเอกแล้วตัวเขานั้นก็สัมผัสถึงความแข็งแกร่งของมันได้เลยก่อนหน้านี้ไม่ได้แข็งแกร่งมากมายขนาดนี้ในตอนนี้แข็งแกร่งเกินกว่าที่ตัวเขานั้นอยากที่สามารถต้านทานการโจมตีได้แน่นอนนะครับแต่เพื่อที่จะจัดการกับพระเอกและก็นำเอาเปลวเพลิงในร่างกายเปลวเพลิงวิเศษของพระเอกนั้นมาอยู่ในการครอบครองของเขาตัวเขาเองไม่รอช้าเปิดใช้รูปแบบเปลวเพลิงวิเศษของเขาเหมือนกันเปลวเพลิงสัตว์อสูรในการพุ่งเข้าโจมตีพระเอกสวนกลับไปในตอนนี้การโจมตีของทั้งสองที่ได้โจมตีเข้าใส่กันแบบเต็มๆก็เกิดแรงระเบิดเกิดขึ้นอันมหาศาลปกคลุมไปด้วยเปลวเพลิงทั่วบริเวณรอบๆนะครับจึงทำให้พี่ชายเซลลี่ของพระเอกที่เห็นการโจมตีอันรุนแรงนี้ตัวเขานั้นก็รีบบอกให้ทุกคนนั้นรีบไปหาที่หลบซ่อนกันก่อนเพราะถ้าเกิดว่าโดนเปลวเพลิงนี้เข้าไปไม่รอดแน่ๆนะครับและการโจมตีนี้มันก็รุนแรงจริงๆคนที่ไม่สามารถหลบการโจมตีนี้ได้ก็เรียกได้เลยว่าร่างกายถูกเปลวเพลิงเผาแหลกสลายกลายเป็นปุ๋ยผงกันเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านโซชูเชียนรวมถึงเหล่าศิษย์พี่ศิษย์น้องของพระเอกที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้พวกเขาเองที่ได้เห็นการโจมตีการต่อสู้ของพระเอกที่สามารถโจมตีต่อสู้กับหานเฟิงได้อย่างสูสีเช่นนี้ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในด้านความแข็งแกร่งของพระเอกอยู่เพียงแค่ระดับกษัตริย์เท่านั้นแต่หานเฟิงก็ใกล้จะเข้าสู่ในบรรพบุรุษแล้วนะครับในตอนนี้พระเอกก็ยังสามารถต่อสู้ได้อย่างสูสีกับหานเฟิงได้พวกเขาเองก็ถึงกับยอมรับเลยนะครับว่าตลอดระยะสองปีที่ผ่านมานี้ความแข็งแกร่งของพระเอกยากที่พวกเขานั้นจะสามารถตามทันได้แล้วแต่ก็ภาวนาที่จะให้พระเอกนั้นมีชีวิตรอดกลับมาได้นะครับและในตอนนี้สิ่งที่พวกเขานั้นคาดหวังก็เป็นจริงหลังจากที่การโจมตีการปะทะพลังของพระเอกและก็ฮันเฟิงก่อนหน้านี้ได้เข้าโจมตีกันอย่างรุนแรงในตอนนี้คนที่ถูกโจมตีจนสะบักสะบอมสภาพดูไม่ได้ก็จะเป็นทั้งฝั่งของหานเฟิงนะครับในตอนนี้หานเฟิงไม่สามารถรับการโจมตีเปลวเพลิงของพระเอกได้ก็เลยทำให้ตัวเขาเองก็ถูกเปลวเพลิงของพระเอกเผาจนแบบสภาพเละเทะเลยนะครับในตอนนี้ซึ่งตัวหานเฟิงก็พยายามที่ขอร้องให้พระเอกนั้นไว้ชีวิตเขาเอาไว้แต่เนื่องด้วยที่ความแค้นของพระเอกนั้นก็อยากจะจัดการฮันเฟิงเพื่อตอบแทนพระคุณของอาจารย์พระเอกก็เลยแบบไม่รอช้าที่ทำการพุ่งเข้าโจมตีหานเฟิงเข้าไปแบบเต็มๆก็เรียกได้เลยว่าการโจมตีอันรุนแรงของพระเอกนั้นก็ทำให้หานเฟิงลอยล่วงตกกระเด็นลงมายังพื้นเลยนะครับในตอนนี้และในขณะที่พระเอกนั้นกำลังพุ่งเข้าไปจัดการเพื่อปิดฉากหานเฟิงแต่ในจังหวะนั้นเองมันก็มีท่านโสจากหอคอยวิญญาณตัวเขาเองก็ได้มาปรากฏตัวอยู่ในสถานที่แห่งนี้แล้วซึ่งเขาที่ได้เจอกับพระเอกนะครับก็สัมผัสได้เลยว่าวิญญาณเย่าเฉินอยู่ในร่างกายของพระเอกแน่นอนก็เลยใช้โซ่ของเขาเพื่อทำการโจมตีฆ่าพระเอกไปอีกคนก็จะเอาทั้งวิญญาณพระเอกรวมถึงวิญญาณของอาจารย์เย่าเราไปด้วยนะครับจึงทำให้พระเอกหลังจากที่ได้เห็นชายปริศนาที่ปรากฏขึ้นมานี้ตัวเขาเองก็สัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งของเขาเลย การโจมตีที่โจมตีมานี้ ตัวเขาเองไม่สามารถรับได้แน่นอนนะครับ ตัดพ้อได้ใจแล้วว่าจะต้องตายอยู่ในสถานที่แห่งนี้จริงๆหรือเปล่าฟะเนี่ยแต่ก็ยังไม่ตายเลยครับผม มันก็มีราชินีเมดูซ่าได้ปรากฏตัวออกมาแล้ว ซึ่งราชินีเมดูซ่าถึงแม้ว่าจะแบบดูร้ายๆนะครับอยากจะฆ่าพระเอก แต่สุดท้ายก็ได้ปรากฏตัวออกมาช่วยชีวิตพระเอกเอาไว้ได้ทัน สามารถหยุดการโจมตีจับโซ่ของท่านโสวิญญาณผู้นี้ได้แล้วนะครับ ซึ่งตัวราชินีเมดูซ่าก็ได้พูดบอกกับพระเอกรวมถึงบุคคลที่อยู่ที่นี่ไป ว่าชีวิตของเสี่ยวเหยียนมันคือชีวิตของเขาเพียงแค่คนเดียว ถ้าเกิดว่าใครคิดที่จะมาโจมตีจัดการฆ่าเสี่ยวเหยียนไม่สามารถที่จะทำเช่นนั้นได้ เพราะยังไงแล้วเสี่ยวเหยียนจะต้องตายด้วยน้ำมือของเธอเท่านั้นนะครับ ก็มีแบบว่าจุดประสงค์มุ่งหมายเดียวคืออยากจะฆ่าเสี่ยวเหยียนด้วยตัวของเธอเอง แต่มารอบไหนก็คือแบบไม่สามารถฆ่าพระเอกได้อยู่ดีนะครับ ก็แบบร้ายๆแต่ก็รัก แถมราชินีเมดูซ่าก็รู้เลยครับว่าพระเอกก็อยากจะฆ่าหานเฟิงมากๆ ก็เลยทำตามคำขอของพระเอกนะครับ ที่จริงแล้วพระเอกไม่ได้บอกเลยครับผม ตัวเธอก็ได้ทำการเตะหานเฟิงไปทีเดียวก็เรียกเลยเลยว่าตายคาเท้าเลยก็ว่าได้นะครับ พระเอกเทียนก็ถือกับแบบว่าเชียร์เลยนะครับเป็นลูกเตะที่ดีมากเลย ก็คือแบบว่าเชียร์นะฮะเชียร์ราชินีเมดูซ่าเตะหานเฟิงจนเรียบร้อยเลยนะครับในตอนนี้ ถึงแม้ว่าท่านโซวิญญาณผู้นี้ ตัวเขาเองก็พยายามที่ใช้โซ่ในการโจมตีราชินีเมดูซ่าไป แต่ทว่าการโจมตีของเขาไม่สามารถทำอะไรราชินีเมดูซ่าได้เลย แถมก็ยังถูกราชินีเมดูซ่าทำลายโซ่ทิ้ง โยนโจมตีสวนกลับอีกด้วยนะครับ ก็ทำให้ท่านโสวิญญาณผู้นี้ก็ถึงกับตกใจมากพอสมควร เพราะตัวเขาเองไม่รู้เลยนะครับว่าหญิงผู้นี้เป็นใครมาจากไหน แถมความแข็งแกร่งก็อยู่ในระดับบรรพบุรุษแล้วอีกด้วย ถึงแม้ว่าท่านโสวิญญาณเขานั้นก็จะสามารถโจมตีหรือว่าต่อสู้กับราชินีเมดูซ่าได้ แต่ถ้าเกิดว่าปรากฏตัวอยู่ตรงนี้นานเกินไป มันก็ไม่ใช่ผลดีกลับเข้าเหมือนกันนะครับ ก็เลยคิดว่าจะต้องรีบหนีออกไปจากที่นี่ก่อน แต่ก่อนที่จะไปก็ได้นำเอาวิญญาณของหานเฟิงไปด้วย แต่ตัวเขาเองก็ยังได้พูดบอกกับพระเอกเหมือนกัน ว่าถึงแม้วันนี้พระเอกจะสามารถมีชีวิตรอดไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าเจอกันในครั้งหน้า รับรองได้เลยว่าวิญญาณที่อยู่ในร่างกายของพระเอกยังไงมันจะต้องตกเป็นของพวกเขาอยู่ดี ถึงแม้ว่าจะมีหญิงสาวผู้นี้คอยช่วยเหลือเอาไว้ แต่ทว่าตัวเธอไม่สามารถช่วยได้อีกต่อไปแน่นอนนะครับ ตอนที่ตัวท่านตัววิญญาณผู้นี้ก็จะได้ล่วงลอยแล้วก็หายออกไปจากที่ไป ซึ่งพระเอกก็ได้กล่าวขอบคุณราชินีโมโดซ่าไป ที่วันนี้ช่วยชีวิตเขาไว้อีกครั้งแล้วนะครับ ปรากฏมาทีไรก็แบบสามารถช่วยชีวิตเขามาได้โดยตลอด แต่ตอนนี้พระเอกก็เลยแบบกล่าวขอบคุณตัวเธอไปนะครับ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็อยากจะตอบแทน ซึ่งตัวเธอก็ไม่สนใจนะครับผม ชีวิตของพระเอกก็จะต้องตกเป็นของเธอเพียงแค่คนเดียว ในวันนี้ก็เลยแบบว่าดุพระเอกไปอีกหนึ่งทีนะครับผมว่าแบบไปทำอะไรยังไงกับใครไปอีกทำไมถึงไปก่อความวุ่นวายกับกองกำลังที่แข็งแกร่งได้ถึงขนาดนั้น ถ้าเกิดว่าพวกมันบุกมาอีกทีตัวเจ้าเนี่ยจะต้องตายแน่ๆนะครับ ก็จะแบบมีความดุด่าพระเอกไปอีกหนึ่ง step แต่ทว่าก็แบบคิดว่าจะฆ่าพระเอกจริงแล้วนะครับฆ่าพระเอกให้ได้แน่ๆในวันนี้ ระเบิดพลังของเธอออร่าสีแดงออกมาเพื่อทำการโจมตีพระเอกไป แต่ทว่าก็ยังดีที่มีท่านอาวุโสซูเซียนก็ได้มาขอร้องตัวเธอและก็เพื่อที่จะให้ไว้ชีวิตพระเอกเอาไว้ ในวันนี้ถ้าเกิดว่ามีอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากันจะดีกว่า แต่เนื่องด้วยที่ตัวเธอก็แบบว่าไม่อยากจะมีเรื่องไปมากกว่านี้นะครับ ก็อยากได้กล่าวบอกกับพระเอกไปเหมือนเดิมเลยครับว่า ถ้าเกิดว่าตัวข้าเจอเจ้าข้างหน้า รับรองได้เลยว่าเจ้าน่าจะต้องตายด้วยน้ำมือของข้าแน่นอนข้าจะไม่ปล่อยชีวิตเจ้าไปอีกเป็นอันเด็ดขาด ก็คือแบบพูดมาหลายครั้งแล้วนะครับแต่สุดท้ายก็ไว้ชีวิตพระเอกอยู่ดี จึงทำให้ท่านโซซูเซียนก็ถึงกับถามพระเอกเลยว่าไปทำอะไรยังไงกับเธอไว้ทำไมถึงทำให้เธอโกรธเคืองได้ถึงขนาดนี้ เพราะถึงแม้ว่าตัวเขาเองจะเข้าต่อสู้กับเธอ แต่สุดท้ายไม่สามารถเอาชนะเธอได้แน่นอนนะครับ ในตอนนี้ก็แบบว่าสงสัยเลยว่าพระเอกไปทำอะไรไว้ บอกมาซะดีๆ แต่สุดท้ายพระเอกก็ไม่ได้บอกเลยครับทำเป็นเปลี่ยนเรื่องนำเอาแหวนสมบัติของฮันเฟิงมามอบให้กับท่านผู้โสซูเซียน แต่ทว่าท่านโสซูเซียนก็ไม่ได้รับเอาแหวนนี้เอาไว้ เนื่องด้วยที่แหวนนี้มันก็มีวัตถุดิบมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรระดับสูงรวมถึงอะไรต่างๆ นานา ก็ควรที่จะมอบให้กับพระเอกไปนะครับ เพราะว่าพระเอกเป็นคนที่จัดการฮันเฟิงได้ ก็จะมอบเป็นของขวัญให้ รวมถึงพระเอกก็เป็นนักปรุงยาอีกด้วย วัตถุดิบพวกนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อพระเอกเหมือนกันนะครับ ก่อนที่ทารุโซซูเซียนจะได้ปาประกาศบอกกับเหล่าศิษย์ของเขาทำการโจมตีจับเหล่ากลุ่มของหุบเขาทมิฬเนี่ยเอาไว้ ถึงแม้ว่าเหล่ากลุ่มพันธมิตรหรือว่าทั้งโสที่เป็นพันธมิตรของฮันเฟิงนั้นจะสามารถหนีรอดออกไปได้ แต่สุดท้ายแล้วฮันเฟิงก็ได้ตายไปเหมือนกันนะครับ เป็นหัวหน้ากลุ่มที่แข็งแกร่งที่สุดของกลุ่ม ในตอนนี้ก็เรียกได้เลยว่ากลุ่มถูกยุบไปโดยสิ้นเชิงนะครับ พวกเขาเองก็เลยสามารถจับตัวเหล่าศิษย์ของหุบเขาทมิฬได้หมดแล้วเรียบร้อย หลังจากที่ทุกอย่างมันจบลงไปด้วยดี พระเอกสามารถแก้แค้นให้กับอาจารย์ของเขาได้ ในตอนนี้พระเอกก็ได้กลับมาดูดซับพลังของเขาต่อนะครับ ซึ่งในตอนนี้พระเอกก็สามารถทำได้สำเร็จ สามารถหลอมรวมเปลวเพลิงวิเศษของเขาจนเสร็จสมบูรณ์แบบได้ และก็ยังได้เปลวเพลิงขึ้นมาใหม่อีกด้วยนะครับ และในตอนนี้พระเอกนั้นก็คิดว่าตัวเขานั้นก็เหมาะสมแล้ว ที่ตัวเขาเองจะทำการฝึกวิชาที่ชวินเอ๋อนำมาให้ เพราะการที่จะสามารถฝึกวิชาที่ชวินเอ๋อนำมา จะต้องมีความสามารถอยู่ในระดับกษัตริย์เท่านั้นนะครับ ในตอนนี้พระเอกก็ถึงระดับกษัตริย์แล้ว พระเอกก็เลยทำการนำเอาคัมภีร์สมบัติระดับสูงของชวินเอ๋อออกมาดูซับในทันทีนะครับ ในตอนนี้พระเอกก็เลยได้พบว่าคัมภีร์สมบัติที่ชวินเอ๋อนั้นมอบให้นั้น มันก็คือตราประทับจักรพรรดินะครับ มันก็จะมีทั้งหมด ห้า รูปแบบหลอมรวมจนกลายเป็นตราประทับจักรพรรดินี้ และคนที่สร้างตราประทับนี้ขึ้นมา ก็ยังมีคนที่มีความสามารถอยู่ในระดับเทพเจ้าอีกด้วย ถ้าเกิดสามารถดูดซับแล้วก็ฝึกตราประทับนี้จนแข็งแกร่งได้ ก็จะทำให้ความสามารถความแข็งแกร่งของคนคนนั้น จะเลื่อนไปสู่ระดับจักรพรรดิได้โดยสิ้นเชิงนะครับ แถมก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้ ร่างกายของชวินเอ๋อก็ได้มาปรากฏตัวอยู่ตรงนี้อีกด้วย ก็จะเป็นร่างที่ชวินเอ๋อทิ้งเอาไว้ ซึ่งตัวเธอที่ได้มาเจอหน้ากับพระเอกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นพระเอกรวมถึงชวินเอ๋อทั้งสองก็ดีใจเป็นอย่างมาก วิ่งเข้ามากอดกันเลยนะครับผมในตอนนี้ ซึ่งตัวชวินเออก็ได้แสดงความยินดีกับพระเอกที่ในตอนนี้พระเอกสามารถเปิดตราประทับจักรพรรดินี้ได้และตราประทับจักรพรรดินี้มันก็ยังเป็นสมบัติประจำตระกูลของเธออีกด้วยเธอก็เลยบอกให้พระเอกเพียงแค่ว่าอย่าเปิดเผยข้อมูลนี้ให้ล่วงไหลออกไปเป็นอันเด็ดขาดเพราะถ้าเกิดว่าเป็นเช่นนั้นแล้วจริงๆจะทำให้ตระกูลของเธอบุกมาที่นี่แน่นอนนะครับแต่ก่อนที่ร่างของเธอนั้นจะแหลกสลายหายไปเธอก็ได้บอกให้กับพระเอกไปเพียงแค่หนึ่งคำว่าข้าในตอนนี้คิดถึงพี่มากเลยนะพี่ชายเสี่ยวเหยียนข้าก็จะรอท่านจนกว่าพวกเราจะได้พบกันอีกครั้งและข้าก็ขอให้ตัวท่านนะดูแลตัวเองให้ดีๆและก็เพิ่มความแข็งแกร่งของตนเองขึ้นข้าจะรอวันที่พวกเรานะได้พบกันอีกครั้งนะก่อนที่ร่างกายของชวินเอ๋อก็จะได้หายออกจากที่นี่ไปนะครับก็ทำให้พระเอกหลังจากที่ได้ยินคำพูดของชวินเอ๋อก่อนหน้านี้รวมถึงทักษะตราประทับจักรพรรดิที่ชวินเอ๋อให้มาพระเอกก็คิดว่าตัวเขานั้นจะต้องรีบแข็งแกร่งขึ้นให้ได้เพื่อที่จะได้ไปพบเจอกับชวินเอ๋ออีกครั้งพระเอกก็ได้ทำการเริ่มดูดซับตราประทับจักรพรรดิที่ชวินเอ๋อให้มาในทันทีนะครับใจจดใจจ่อมุ่งมั่นเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของตนเองแล้วก็ไปพบเมียนะฮะพระเอกในตอนนี้แต่ก็จบไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ อี พี ที่ สี่สิบห้า อี พี หน้า อี พี ที่ สี่สิบหก มาในวันอาทิตย์หน้าละกันนะครับโอเคนะครับบ๊ายบาย